อธิบายเอาเองเด้อแต่ว่า
เดี๋ยวว่าเองกูมีที่ไทยอย่างเดียว
ครับผม
อ่ะเริ่มละ วันนี้เมนูส้มตำครับ ส้มตำรงค์พาจ๊าบ นะครับ ส่วนพริกเราต้องล้างอย่างดีนะครับเพราะได้ซื้อตลาดมาไม่รู้มือใครจับมั่ง ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็เราเข้าไปตำ ครับ เราใส่ตามอายุเรานะครับ ตามอายุเราแหละ เรากินเอง ซูมได้นะ นี่ครับ ใส่เยอะพริกจะได้ รสชาติจัดจ้านหน่อย ทุกอย่างเราต้องล้างก่อนครับเพราะว่าไม่รู้มือใครจับมั่ง เพราะพริกตลาด แล้วก็เทียมลงไป กระเทียมเราใช้กระเทียมไทยนะกระเทียมไทย เราคนไทยใช้กระเทียมไทย ครับ พอตำพริกเสร็จไม่ต้องให้แหลกมากเดี๋ยวมันเผ็ดมาก แล้วก็ มะกอกก็ต้องล้างด้วยเนี่ย ล้างมะกอก แล้วก็เราต้องเดี๋ยวหามีดก่อน ทุกอย่างต้องสะอาดครับต้องล้างก่อน เอามะกอกลงก่อนครับ ฝานี่ลงไปเลือดไม่ต้องคงไม่ต้องเอาน้องเลือดเนาะ ถ่ายคุณด้วยสิ โอ้โหไม่ถ่ายแต่โคกอย่างเดียวเลย
ได้คนก็ได้
ถ่ายลูกพี่ผมถ่ายแต่โคกเดียวเลย นี่ครับ แล้วก็โยงเม็ดเลย แล้วตามด้วยมะเขือเทศ ให้ถ่ายสูงก่อน ไม่ต้องใกล้กัน <laughs> ก็ได้ ถ้าซูมมาก็ได้ ครับ ส้มตำสูตรนี้ก็สูตรรงค์พาจ๊าบนะครับ ช่วยตามนะครับช่วยช่องแดกกระลงอ่ะแล้วก็รงค์พาจ๊าบอ่ะ ลงทางช่อง YouTube มะเขือเทศเราใช้มะเขือเทศน้อยเด้อมะเขือเทศไง
นะครับมะเขือเทศ
มะเขือเทศน้อยไอ้น้อยพอแล้วแซ่บ นี่ครับ ก็มาอร่อยจะมาเองเดี๋ยวเอาบักนาวก่อน บักนาวเราต้องล้างนะครับ ล้างก่อนนี่ครับ นี่ต้องใส่น้ำก่อน หรือเพราะว่ามันสกปรก บ่รู้มือผู้ใดจับแน่ ล้างเอาฝาลงมาเลย นี่ คือสูตรของรงค์พาจ๊าบครับ แล้วที่เหลือ เดี๋ยวตำก่อน แล้วส่วนชูรสครับ ชูรสครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาว่าใส่หลายแซ่บหลาย เขาใส่ไปเลยนี่ครับ นี่ นี่ ใส่ไป นี่ ก็ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย แล้วตามด้วยน้ำปลาร้า ไม่บอกยี่ห้อครับ เดี๋ยวมีค่าโฆษณา ใส่น้ำปลาร้าไป หนึ่ง สอง คนเลย ส่วนปูไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ปู เดี๋ยวเหลือน้ำตาล น้ำตาลเราใช้น้ำตาลโตนดนะครับ น้ำตาลจากน้ำตาลมะพร้าวโตนด นี่ ใส่เข้าไป นี่ครับ นี่ก็ส้มตำจากสูตรรงค์พาจ๊าบ ชิมกัน สุดยอดแล้ว ตอนนี้ก็ไปเส้นมะละกอ ใส่ไปเลย โอ้ย สุดยอดครับ นี่ครับ ติดตามด้วยกุ้งสดด้วยครับเนี่ย เนี่ย ส้มตำกุ้งสด นี่ครับ กุ้งฝอย กุ้งฝอยบ้านเฮาครับ แค่นี้ก็เสร็จจบแล้วครับ กินได้แล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ฝากติดตามนะครับ ช่องรงค์พาจ๊าบ หรือว่าดำรง จันทร์ศรีครับ ทางเฟซบุ๊ก เยี่ยม โอเค